สวัสดีแฟนบอลอาร์เซนอลทุกคนนะครับ วันนี้ก็มีข่าวคราวความเคลื่อนไหว โดยเฉพาะเป็นการเอาข้อมูลอ้างอิงมาจากการประชุมระหว่างแฟนบอลกับผู้บริหารนะครับ เป็น Fans Forum เมื่อช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ประเด็นแรกเลย จอร์จ โคเอนเก้ ซึ่งเป็นลูกชายของสแตน โคเอนเก้ ผู้บริหารสูงสุดของสโมสรอาร์เซนอลในฐานะเจ้าของทีมนั่นแหละนะครับ ก็ร่วมกับผู้บริหารอย่าง คุณวินัยรวมถึงเอดูแล้วก็อาจจะก็ได้มีการเปิดโอกาสให้แฟนบอลได้พบปะผ่านทางโปรแกรม meeting ออนไลน์นั่นแหละนะครับ ประเด็นแรกเลยจอร์จ โคเอนเก้ขอบคุณขอบคุณแฟนบอลนะครับที่กลับมายืนเคียงข้างทีมอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จากยอดผู้ชมที่เข้ามาในสนามทำให้ตอนนี้อาร์เซนอลมีรายได้มากพอที่จะทำให้ทีมเนี่ยพัฒนามากขึ้นอีก เรียกได้ว่ามีงบประมาณในการเสริมทัพเพิ่มขึ้นมาเป็นกอบเป็นกำประมาณอย่างนั้นนะครับถึงแม้อาร์เซนอลเองจะประสบปัญหาขาดทุนในในปีที่แล้วจากภาวะโควิดระบาดเนี่ยมันสร้างความเสียหายไปทั่ววงการฟุตบอลนั่นแหละนะครับอาร์เซนอลเองก็ขาดทุนไปร้อยกว่าล้านแล้วจากร้อยกว่าล้านนั้นเนี่ยร้อยกว่าล้านปอนด์นะครับส่วนหนึ่งมาจากรายได้ที่หายไปเนี่ยสักเจ็ดสิบห้าล้านปอนด์นอกจากในส่วนของการขอบคุณแฟนบอลที่เข้ามาชมเกมในสนามแล้วเนี่ยก็ได้มีการพูดถึงแนวทางที่จะดึงแฟนบอลเข้าสนามให้เร็วมากขึ้นแล้วก็กระชับความสัมพันธ์ระหว่างแฟนบอลแล้วก็ทีมมากขึ้นนะครับรวมถึงในส่วนของการบริหารจัดการ ticket นะครับตั๋วปีตั๋วอะไรแบบนี้รู้สึกจะมีการนำระบบเข้ามาช่วยทำให้การแลกเปลี่ยนหรือว่าการใช้ตั๋วให้เกิดประโยชน์สูงสุดมีนโยบายผลักดันให้แฟนบอลที่ถือตั๋วปีอยู่แล้วเนี่ยเข้ามาชมเกมให้มากขึ้นนะครับมีมีแนวทางที่จะให้เงื่อนไขเพิ่มเข้าไปว่าถ้าเกิดถือตั๋วปีแล้วเข้ามาชมเกมน้อยกว่าสิบเกมเนี่ยก็จะไม่ได้รับอนุญาตให้ต่ออายุตั๋วปีอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับในส่วนของตั๋วเนี่ยอาร์เซนอลถือว่าเป็นทีมที่มีค่าตั๋วแพงที่สุดในพรีเมียร์ลีกเลยนะครับแล้วก็เพิ่งจะขึ้นไปอีก สี่เปอร์เซ็นต์ จะมีผลในในปีหน้า ประเด็นต่อมานะครับก็เป็นเรื่องของจุดยืนของทีมที่จริงๆแล้วเราก็พอสัมผัสได้แหละว่าทางทีมและก็บอร์ดบริหารเนี่ยวางเป้าหมายมาลุ้นให้ทีมกลับไปเล่นยุโรปเหมือนเดิมก็จับความได้ประมาณว่าตอนนี้เนี่ยทีมมาไกลกว่าที่คิดแล้วแต่ก็ไม่ได้แปลว่ามันจะจบแค่นี้นะครับเป้าหมายต่อไปก็คือก็จะต้องผลักดันทีมให้ก้าวต่อไปให้ไปถึงจุดที่ที่ลุ้นแชมป์ให้ได้นะครับ นอกจากนี้ก็จะมีการปรับปรุงสนามอันนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่ก็เป็นเรื่องที่เคยพูดไว้แล้วแหละนะครับก็อาจจะมีการ ให้รายละเอียดที่ชัดเจนมากขึ้นอย่างรูปที่เห็นตอนนี้เนี่ยรูปที่มีการกอดกอดคอกันอยู่ของพวกเหล่าตำนานพวกนี้ก็จะถูกนำออกไปแล้วก็เอาไป ประดับไว้ที่อื่นเพราะว่ารูปนี้มันมันอยู่ตรงนี้มานานแล้วนะครับแล้วก็สีซีดจางอาจจะเก่าไปแล้วแล้วมันก็ก็ถึงเวลาที่ต้องปรับปรุงนะครับตอนนี้หลังคาสนามได้รับการปรับปรุงไปบ้างแล้วนะครับส่วนรูปพวกนี้เนี่ยก็จะได้ดำเนินการในช่วงแถวๆเดือนกันยายนนะครับแล้วนอกจากนี้ก็อาจจะมีพวกรูปป้งรูปปั้นนะอาจจะมีรูปอาร์เซนเวนเกอร์มายืนถือถ้วยไร้พ่ายอะไรอยู่ก็ได้นะผมอยากเห็นมากเลยนะครับผมงงมากเลยว่าทำไมรูปรูปปั้นเธียร์รี่ อองรีโทนี่อดัมแบบเนี้ยมาวางอยู่หน้าสนามก่อนอาร์เซนเวนเกอร์ซะอีกนะครับก็ส่วนตัวผมผมผมมองว่าอาร์เซนเวนเกอร์เป็นคนที่เป็นผู้นำในการนำอาร์เซนอลมาสู่จุดนี้แล้วก็เป็นผู้นำในการหล่อเลี้ยงอาร์เซนอลให้ยืนอยู่ได้ท่ามกลางภาวะที่เราไม่มีตังค์ซื้อผู้เล่นไม่เคยมีซีซั่นไหนที่อาร์เซนเวนเกอร์ทำแล้วได้ใช้เงินถึงหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปอนด์แบบนี้ไม่มีแน่ๆนะครับร้อยล้านปอนด์ยังแย่เลยผู้เล่นแต่ละคนที่สร้างชื่อเสียงขึ้นมาได้เนี่ยส่วนใหญ่จะถูกขายในฤดูกาลต่อๆมาซึ่งซึ่งอาร์เซนอลได้ได้ชื่อว่าเป็นทีมที่ขายนักเตะเพื่อเพื่อเอาตัวรอดเพราะมันไม่มีงบประมาณไม่เสริมทัพนั่นเป็นเหตุผลที่ทำไมแฟนบอลอาร์เซนอลถึงขับไล่โครเอนเก้นะครับเพราะว่าเมื่อเทียบกับผู้บริหารของเชลซีอย่างอับราโมวิชเนี่ยเขาเอาเงินตัวเองออกมาให้เชลซีซื้อผู้เล่นตามที่ผู้จัดการทีมเขามองไว้นะครับซึ่งมันก็นำมาสู่ความสำเร็จแต่ว่าอาร์เซนอลซึ่งเป็นทีมในลอนดอนเหมือนกันเนี่ยกลับมีนโยบายที่เหมือนไปอีกทางหนึ่งอ่ะค่อนข้างที่จะทำธุรกิจจริงๆไม่มีงบประมาณเข้ามาก็ไม่มีเงินออกไปให้ใช้โครเอนเก้ไม่เอาเงินตัวเองเข้ามาให้สโมสรได้ใช้ถามว่ามันแฟร์ไหมจริงๆมันก็แฟร์แหละแต่ว่าแฟนบอลก็ย่อมคาดหวังใช่ไหมคาดหวังจากเจ้าของทีมที่เรียกได้ว่ามหาเศรษฐีอย่างเงี้ยยิ่งยิ่งปีหลังๆได้ข่าวว่าเอาเงินไปทุ่มกับซูเปอร์โบว์แล้วก็ได้แชมป์มาเนี่ยก็ยินดีด้วยนะครับแต่ว่าช่วยหันกลับมามองทีมฟุตบอลด้วยนะครับแล้วโชคดีว่าปีนี้เนี่ยมันพอเห็นสัญญาณที่เป็นสัญญาณบวกมากๆเลยนะครับก็คือจอร์จโคเอนเก้เนี่ยได้ลงมาเล่นเต็มตัวแล้วก็เป็นคนหนุ่มที่ที่มีความเรียกได้ว่าไว้เนื้อเชื่อใจในตัวมิเกลอาร์เตต้านะครับแล้วก็คอย back up ก็ในที่ประชุมก็ก็ได้มีการเปิดเผยว่าทางทีมผู้บริหารเนี่ยก็จะช่วย support อาร์เตต้าให้มากที่สุดเพื่อผลักดันให้ทีมนี้ไปสู่เป้าหมายให้สำเร็จนะครับสิ่งหนึ่งที่ผมชื่นชมจอร์จโคเอนเก้ก็คือเขาอาจจะไม่ได้เอาเงินตัวเองออกมาแต่เขามี plan เขามีไอเดียหรือถ้าไม่ใช่ไอเดียของเขาแต่อย่างน้อยเขาก็เปิดใจรับไอเดียที่อาจจะเป็นอาร์เตต้าหรือเอดูเสนอขึ้นมาหรือเป็นทีมงานคนไหนก็ตามสิ่งที่เรามองเห็นเนี่ยผมผมมองว่าอาร์เซนอลได้มี plan ในการที่จะผ่องถ่ายผู้เล่นที่เรียกได้ว่ารับค่าเหนื่อยเกินความจำเป็นแล้วก็นำเงินตรงนั้นที่เคลียร์ไปได้ที่บริหารจัดการไปได้เนี่ยกลับมาเพื่อที่จะเป็นทุนในการที่จะนำนักเตะใหม่เข้ามานักเตะที่บริหารจัดการได้นักเตะที่ไม่ได้สร้างปัญหาให้กับทีมนักเตะที่น่าจะนำสิ่งใหม่ๆน่าจะนำความ เฟรชชี่เข้ามาสู่สโมสรเข้ามาสู่ทีมนะครับก็ถือว่าเป็นไอเดียที่น่าสนใจนะครับอาร์เซนอลเราจริงๆเคยเป็นสโมสรที่นอกจากมีภาพลักษณ์เรื่องของการขายนักเตะไม่อยากจะเรียกว่าขายนักเตะกินแต่ว่าคนเขาก็พูดแบบนั้นเราก็ยังมีเอกลักษณ์สำคัญอย่างหนึ่งที่มันทำให้อาร์เซนอลเป็นสโมสรที่น่าหลงใหลสำหรับวงการฟุตบอลหรือสำหรับนักเตะดาวรุ่งคืออาร์เซนอลเป็นสโมสรที่ให้โอกาสนักเตะดาวรุ่งได้โชว์ผลงานแล้วก็ได้แจ้งเกิดอยู่สม่ำเสมอนะครับเพียงแต่ระยะหลังมาเนี่ยก็อาจจะได้รับโอกาสน้อยหน่อยเพราะว่าอย่างปีที่แล้วสองปีที่แล้วเราอาจจะตกรอบบอลถ้วยเร็วนะครับแต่อาร์เตต้าก็ยังโชว์ให้เห็นว่าเขาก็ยังคงผลักดันแนวทางนั้นอยู่และอาจจะมากกว่าเดิมด้วยตอนนี้คอนเซปต์ของสโมสรเนี่ยมองเข้าไปจะเห็นชัดเลยว่าเรามุ่งเน้นที่จะดึงนักเตะที่มีพรสวรรค์และก็อายุน้อยเพื่อมาร่วมเล่นกันแล้วก็สร้างทีมร่วมกันทำความเข้าใจทำความคุ้นเคยเล่นด้วยกันอาจจะเป็นเจอร์เก้นคล็อปโมเดลหรือเปล่าไม่รู้เห็นมีคนพูดกันว่าก็เหมือนลิเวอร์พูลอะตอนที่คล็อปมาแรกๆเขาก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จต้องใช้เวลา สี่ห้า ปีก็ต้องให้เวลากับอาร์เตต้า พูดถึงเรื่องของการให้เวลาอาร์เซนเวนเกอร์ก็ออกมาพูดเกี่ยวกับผู้จัดการทีมคนก่อนนะครับก็หลังจากอาร์เซนเวนเกอร์ก็จะมีอูไนเอเมรี่ใช่ไหมซึ่งตอนนี้ไปได้ดีกับ บี อาร์ เอล นะครับทำทีมสู้กับลิเวอร์พูลได้อย่างน่าชื่นชมในแมตช์ที่สองของการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบรองชนะเลิศนะครับอย่าพูดถึงแมตช์แรกนะแมตช์แรกนี่คนละเรื่องเลยคนละโลกเลยพอแมตช์ที่สองเนี่ยเขาทำได้ดีมากๆนะในครึ่งแรกใครได้ดูได้ฟังมาก็ก็น่าจะได้รับทราบว่าไอเดียของอูไนเอเมรี่เนี่ยมันโอเคนะครับในการให้นักเตะเล่นแบบนั้นแล้วก็สามารถที่จะ ยิงลิเวอร์พูลไปสองประตูต่อศูนย์ในครึ่งแรกของเลกที่สองแต่ว่าเหมือนว่านักเตะจะมีปัญหากับเรื่องของการเล่นแบบนั้นตลอดเก้าสิบนาทีมันเล่นไม่ได้เพราะว่ามันอาจจะไม่เคยเล่นแบบนั้นมาบ่อยมากนักคือมันจัดเต็มแบบนั้นมันเหนื่อยแล้วมันวิ่งไม่ไหวอะไรแบบนี้นะครับก็เลยอาจจะโดนไป ก็ประเด็นที่สามเป็นเป็นเรื่องของการปรับปรุงสเตเดียมแต่เพียงแต่ว่ามันมีการเชื่อมโยงกับความไว้เนื้อเชื่อใจที่จอชโคเอนเก้แล้วก็คุณวินัยหรือว่าทางทีมผู้บริหารระดับสูงของอาร์เซนอลเนี่ยให้ความไว้วางใจในอาร์เตต้านะครับแล้วก็ให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่เมื่อเปรียบเทียบกับอูไนเอเมรี่ซึ่งได้เวลาน้อยอาร์เซนเวนเกอร์ก็ก็ออกมาพูดถึงประเด็นนี้เหมือนกันว่าอาร์เซนอลให้เวลากับอูไนเอเมรี่น้อยเกินไปนะครับก็เป็นการคอมเมนต์หลังเกมที่ บี อาร์ เอล แพ้ให้กับลิเวอร์พูลนั่นแหละนะครับนอกจากการปรับปรุงสเตเดียมแล้วเนี่ยก็ยังมีประเด็นเรื่องการเสริมความแข็งแกร่งที่มีความชัดเจนนะครับโดยอาร์เตต้ากับเอดูเนี่ยได้ส่ง plan ในการเสริมทัพให้กับทางจอชโคเอนเก้แล้วก็ผู้บริหารเรียบร้อยแล้วผู้บริหารก็รับทราบผมว่ามันอาจจะเหลือแค่ประเด็นเรื่องของจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายก็คือตัวยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยแหละนะครับบางกระแสถึงขนาดบอกว่าในรายของกาเบรียลเคซุสเนี่ยคืออาร์เซนอลทำดีลอะไรต่างๆนานาเรียบร้อยแล้วนะคือมันมันเป็นนักเตะที่จะได้มาโดยที่ไม่รวมกับ หนึ่งถึงสอง คนที่เอดูได้ได้พูดไปก่อนหน้านี้ด้วยซ้ำอะไรประมาณอย่างนี้นะครับก็จริงเท็จประการใด คงจะต้องติดตามต่อไป ส่วนนักเตะคนนี้ได้ข่าวว่าได้มีการพูดคุยกับมิเกล อาร์เตต้าแล้ว แล้วก็อาจจะเหมือนมีการรับปากรับคำกันว่าว่าจะมาเล่นที่อาร์เซนอลนะครับ แต่ว่าเดิมทีเดียวเขาเคย prefer หรือว่ามีความสนใจที่จะไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากกว่า แต่สิ่งสำคัญมากกว่าสำหรับเขาก็คือ ทีมที่เขาจะไปต้องได้เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนั่นก็คือเป็นสิ่งที่น่าจะสำคัญที่สุดสำหรับเขา เพราะฉะนั้นตอนนี้มันดูเหมือนตอนนี้มันดูเหมือนอาร์เซนอลน่าจะเป็นทีมเต็งที่จะได้โอซิมเฮนมา แต่ด้วยราคา หนึ่งร้อย ล้านยูโรเนี่ยก็เรียกได้ว่าสูงมากๆนะครับก็หวังว่าอาร์เซนอลจะมีเงินมากพอนะครับที่จะจ่ายให้เป็นค่าตัวของนักเตะคนนี้เพราะนาโปลีคงไม่ปล่อยมาถูกๆแน่นอน นอกจากนี้ในรายของดาร์วินนูเนสก็มีความคืบหน้านะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ยื่นข้อเสนอไปแล้วนะครับแปดสิบล้านยูโรนิวคาสเซิลก็ไม่ยอมแพ้นะครับก็บอกว่าจะยื่นเหมือนกันอาร์เซนอลผมเชื่อว่าก็คงกำลังรออยู่รอรอที่จะได้ตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วค่อยไปต่อรองแล้วค่อยไปคุยผมว่ามันจะง่ายกว่าอาร์เตต้าคงคิดอย่างนี้นะครับทีมงานก็คงคิดประมาณอย่างนี้คือตอนนี้เนี่ยถ้าเทียบเรื่องชื่อเสียงเรื่องของ reputation เราก็สู้แมนยูไม่ได้ต้องยอมรับว่าเขาเป็นสโมสรที่ประสบความสำเร็จมากกว่าในอดีตถ้าพูดถึงเรื่องเงินเราก็สู้นิวคาสเซิลไม่ได้แต่ถ้าพูดถึงเรื่องโอกาสในการเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกซึ่งเป็นสิ่งที่นักเตะให้ความสำคัญอันดับแรกๆเนี่ยเรามีโอกาสดีกว่าคนอื่นสำหรับสามทีมนี้นะครับ ส่วนถ้าไม่ได้ดาร์วินนูเนสคนนี้สโมสรพร้อมจะปล่อยตัวนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้ก็เป็นนักเตะที่มีผลงานดีมากๆคนหนึ่งนั่นก็คือโจนาธานเดวิดเป็นเป้าหมายลำดับต้นๆของอาร์เซนอลมาตั้งนานแล้วนะครับแต่ว่าก็อย่างที่บอกอ่ะนักเตะตัวท็อปๆก็อยากจะเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแต่นี้เรายังให้เขาไม่ได้แต่ว่ามันก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะครับรออีกสักประมาณสักเดือนหนึ่งนะผมว่าน่าจะรู้เรื่องนะถึงเดือนไหมอาจจะไม่ถึงเดือนเดี๋ยวก็รู้เรื่องแล้วเนาะแต่ถ้าไม่ได้ใครเหล่านั้นผมว่าคาเวิร์ดเลวินมีโอกาสมากสุดนะครับเพราะว่าเทียบกับทีมที่เขาเล่นให้ตอนนี้เนี่ยมาเล่นให้อาร์เซนอลผมว่ามันมันน่าสนใจกว่าเยอะมากนะครับ นอกจากนี้อาร์เซนอลก็ยังให้ความสนใจในตัวของแทมมี่อับราฮัมซึ่งจริงๆก็ให้ความสนใจตั้งแต่ตลาดเดือนมกราคมมาแหละเจ้าตัวก็เป็นแฟนบอลอาร์เซนอลด้วยนะรู้สึกอะแต่มันมีปัญหาเรื่องเงินเนี่ยแหละนะครับแล้วก็ตอนนี้เจ้าตัวไปทำผลงานได้ยอดเยี่ยมกับโรม่านะครับภายใต้การนำของโจเซ่ มูรินโญ่แต่มันก็ไม่ง่ายที่จะดึงแทมมี่อับราฮัมกลับมาเพราะว่าเชลซีเองก็มีออปชั่นซื้อกลับที่แถวๆสักหกสิบแปดล้านปอนด์เนี่ยผมว่านะก็ประมาณเนี้ยนะครับถามว่าอาร์เซนอลยินดีที่จะจ่ายไหมผมว่ามันก็สูงไปนิดนึงอะถ้าจะดึงมาผมว่าอาร์เซนอลไม่จ่ายขนาดนี้นะครับ ส่วนคนที่อาร์เซนอลอาจจะยอมจ่ายระดับนั้นก็คือเลาตาโร มาร์ติเนสซึ่งก็มีข่าวมายาวนานนะครับตั้งแต่ซัมเมอร์ก่อนแล้วด้วยซ้ำมกราก็มีข่าวแต่ว่าหลังจากที่เขาต่อสัญญาไปก็หายไปพักหนึ่งเหมือนกันแหละก็เงียบๆไปแต่ว่าอาจจะสืบทราบมาหรือเปล่าไม่รู้นะครับว่า มันมีค่าฉีกสัญญาอยู่แถวๆห้าสิบแปดล้านปอนด์ซึ่งไม่เกินกว่าจำนวนเงินที่อาร์เซนอลจะจ่ายได้แต่ปัญหามันก็คือเจ้าตัวกับเอเย่นนี่ก็เล่นตัวเหลือเกินนะครับบอกว่ามีความสุขดีในในเมืองมิลานเนี่ยอยากจะเล่นอินเตอร์มิลานครอบครัวก็มีความสุขที่นี่ไม่อยากจะย้ายนะครับเพราะฉะนั้นผมก็ไม่รู้ว่าเขาออกมาพูดทำไมในเมื่อถ้ามีค่าฉีกสัญญาเนี่ยถ้ามีทีมไหนเขาจ่ายค่าฉีกสัญญามันก็ต้องย้ายอยู่แล้วหรือเปล่า ส่วนถ้าย้ายไปคนที่จะมาแทนก็คนนี้ค่อนข้างแน่นอนนะถ้าเกิดอินเตอร์ปล่อยให้เลาตาโรมาร์ติเนสย้ายเนี่ยคนที่จะมาก็คือดิบาร่านะปาโลดิบาร่าซึ่งจริงๆคราวที่แล้วผมนำเสนอไปว่าจ่อที่จะไปร่วมทีมอินเตอร์มิลานแล้วแหละนะครับแต่ว่าเอเย่นของปาโลดิบาร่าได้ออกมาปัดข่าวนี้นะครับบอกว่าไม่เป็นความจริงนักเตะในสังกัดของเขาเนี่ย ยังไม่ได้ตกลงกับทีมไหนเลยนะครับยังคงโฟกัสกับการเล่นให้กับยูเวนตุสจนจบฤดูกาลนะครับ อีกคนหนึ่งที่น่าสนใจมากๆก็คือเจนลูก้าสกามาก้านะครับกองหน้าตัวถึกของซาซูโอโลนะครับที่บอกว่าถึกก็เพราะว่าเขาเขาเป็นนักเตะที่มีพลังงานเยอะมากนะครับเล่นบอลดุดันยิงไกลก็ทรงพลังนะครับจริงๆคนนี้ผมว่าน่าสนใจมากๆนะครับร่างกายสูงใหญ่มีคนเรียกเขาว่านิวอิบราด้วยนะครับจริงๆอยากได้คนนี้เหมือนกันนะ ส่วนคนนี้ไม่อยากได้นะครับแต่อาร์เซนอลมีข่าวว่าสนใจอยู่เหมือนกันลูก้าโยวิชที่ไม่อยากได้เพราะว่าเขาเขาดูเป็นคนซึมเศร้าอ่ะผมว่าเขาเป็นโรคซึมเศร้าหรือเปล่าไม่รู้นะคือหลังจากที่เขาไม่ประสบความสำเร็จในเรอัลมาดริดก็ดูเหมือนว่าเขาอยากจะย้ายกลับไปที่เยอรมันตอนนี้ก็มีไบเยิร์นมิวนิกให้ความสนใจอยู่ด้วยนะครับก็อย่างที่บอกว่าถ้าอยากกลับไปเยอรมันก็ได้ไปเล่นให้กับไบเยิร์นมิวนิกนี้ก็ต้องถือว่าเป็นความโชคดีนะครับ ส่วนเป้าหมายกองหน้าตัวเป้าของเราตัวแรกๆหลังจากที่เราพลาด ดูซานวลาโฮวิกไปเนี่ยก็คืออเล็กซานเดอร์อิซักนะครับตอนมกราคมมีการเล่นข่าวกันคือคือโครมนะครับว่าเจ้าตัวจะย้ายมาอาร์เซนอลนะครับอาร์เซนอลอาจจะยอมจ่ายค่าฉีกสัญญาไปไปมากลายว่าอาร์เซนอลดูเหมือนจะไม่มีตังค์หรือว่ามีตังค์แต่ไม่อยากจ่ายขนาดนี้นะครับเก้าสิบล้านยูโรมั้งค่าฉีกสัญญาเขาอะก็เท่าที่ผมดูข่าวซื้อขายนักเตะมาเนี่ยก็ต้องยอมรับนะครับว่ามีนักเตะฝีเท้าดีหลายคนที่ราคาอาจจะไม่ถึงระดับเก้าสิบล้านยูโรก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเพียงแต่ว่าเราต้องเข้าไปให้ถูกเวลาตลาดเดือนมกราคมมันไม่มีใครเขาอยากขายนักเตะตัวท็อปของเขาหรอกเขากำลังทำผลงานกันอยู่ถูกไหมถ้าไม่ลุ้นโควต้านั่นโน่นนี่ก็หนีตกชั้นละมันยากมากๆนะครับตลาดเดือนมกราคมเพราะฉะนั้นก็เลยไม่มีดีลไหนเกิดขึ้นประกอบกับเราก็ไม่มีตังค์ด้วยตอนนี้มันฤดูกาลใหม่ไงงบเสริมทัพฤดูกาลใหม่เนี่ยมันก็ต้องมีมาใช่ไหมปกติทีมมันก็จะมีงบเสริมทัพทุกปีโดยเฉพาะทีมที่อยากจะประสบความสำเร็จนะครับแต่ที่พูดก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะต้องมีเงินเยอะมากแต่ว่าเราต้องใช้เงินนั้นซื้อขายให้ถูกจุดอย่างเช่นมาร์ตินโอเดการ์ดเนี่ยเราก็ซื้อมาไม่แพงมากสามสิบกว่าล้านปอนด์ถูกไหมก็โอเคแต่ว่าอะอย่างโลคงก้าอย่างเงี้ยมันก็อาจจะถือว่าไม่โอเค มันจะเรียกว่าไม่โอเคไม่ได้เพราะว่าราคาเขาก็ไม่ได้สูงมากนะครับก็ถือว่าได้ระดับหนึ่งแต่ว่าผมว่าตัวที่จะซื้อมาแล้วใช้ได้เลยเนี่ยคือคือผมว่าตัวคือผมว่าอาร์เซนอลต้องดูอะว่ามันจำเป็นที่จะต้องซื้อมาแล้วใช้ได้เลยไหมนะครับอย่างโลงก้านี่ต้องบ่มเพาะอีกพอสมควร สิ่งหนึ่งที่ผมแปลกใจก็คือว่านอกจากกองหน้าแล้วอาร์เซนอลน่าจะขาดมิดฟิลด์แต่ทำไมอาร์เซนอลไม่มีข่าวกับมิดฟิลด์มากสักเท่าไหร่ ก็หวังว่าทางทีมผู้บริหารนะครับจะมีงบประมาณให้กับอาร์เตต้าใช้เพียงพอในการที่จะเสริมทัพให้แข็งแกร่ง เชื่อว่าอาร์เซนอลเราน่าจะได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแหละนะครับก็ลิเวอร์พูลคงจะไม่บ้าที่ไปแพ้สเปอร์นะครับถึงแม้ว่าต้องขออภัยด้วยในคลิปที่แล้วผมดูผิดไอไอตรงบีอาร์เอลกับวิลล่ามันขึ้นต้นด้วยตัว V เหมือนกันผมก็รีบสงสัยนะครับก็ขออภัยด้วยจริงๆที่บอกว่าเราจะเจอสเปอร์แล้วไปเจอ บี อาร์ เอล ในกลางสัปดาห์แต่จริงๆลิเวอร์พูลเนี่ยเจอ บี อาร์ เอล ก่อนแล้วก็ค่อยไปเจอสเปอร์แล้วหลังจากนั้นค่อยไปเจอวิลล่าเนี่ยผมสับสนวิลล่ากับ บี อาร์ เอล นะครับก็แฟนบอลช่วยกระซิบมาก็ขอบคุณมากนะครับยังไงก็ขอบคุณแหละที่ที่อุตส่าห์ดูไปจนถึงเห็นผมวิเคราะห์ตรงนั้นก็ต้องขอบคุณมากๆแล้วแล้วก็สุดยอดมากนะครับเอ่อคอมเมนต์มาด้วยขอบคุณมากเอ่อกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ